มันเขาก็มีหลอยให้แกะอยู่กางเกง
มันต้อง มันต้องฉีกรอยมันต้องฉีกตามรอย
ไว
ได้ตัวไหนสีดำ สีดำหรือเปล่าแรตัวสีดำหายาก
ฮะ เป็น secret secret
เออ secret ไม่ใช่ rare แล้วโอ้เล็บเล็บมหาศาลมาก
โอ้เล็บ เล็บเล็บ เล็บสุดยอด
สีอะไร
เออ
อ้าวสุ่มแล้วสุ่มอีก
มันมีถุง
<laughs>
อามาแกะ
ไหนดูดิข้างในสีอะไร
ให้อามาเล่น
ข้างในสีอะไร
ไม่แล้วเล่นเกม
อาม่าบอกเย็ดแม่
อามาหาฉี่ไม่เจอ
อาม่าเล็บแข็งนี่ไงมีรอยอยู่ข้างหน้านี่ไง
นี่คันนี้
ไหนสีดำเปล่า
สีขาว
สีขาวเหรออ๋อไม่ได้ secret น่ารักอยู
อ่าเป็ด่ถือแครอทนี่ คืน อ่า
เฮ้ย
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูป